เอารับฟังโอวาทนิดหนึ่ง เนื่องจากวันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญของพระสงฆ์ แล้วก็เป็นวันสำคัญของ ฆราวาสด้วย เป็นวันสำคัญของพระสงฆ์คือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุญาตให้ภิกษุที่อยู่จำพรรษาสิ้นไตรมาส3 เดือน ครบ3 เดือนวันนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ ความสำคัญ ในวันนี้ มาก ซึ่งเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าเป็นวันมหาปวารณา ตามปกติภิกษุ จะต้อง สวดปาฏิโมกข์ทุกกลึงเดือน สำหรับวันนี้ก็ งดสวดปาฏิโมกข์ ให้ภิกษุปวารณาแทนสวดปาฏิโมกข์ คำว่าปวารณา มันมีผล ต่อการ อยู่ผาสุกของภิกษุทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในที่ไหนก็ตาม ถ้ามีการปวารณาซึ่งกันและกันแล้ว พระสงฆ์ในอาวาสนั้นๆในหมู่นั้นๆก็จะอยู่ด้วยการผาสุกด้วยความผาสุก ปกติพระสงฆ์ ส่วนมากก็จะเป็นสมติสงฆ์ ไม่ใช่พระสงฆ์ ที่อยู่ในพระรัตนตรัย ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระสงฆ์ที่เป็นสมณติสงฆ์เนี่ย ก็มีกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจยังไม่มีการชำระ ที่ทำให้ขาดออกไปได้ พูดง่ายๆว่ากิเลสมีกันอยู่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นฆราวาส และ พระ และบรรพชิต กิเลสตัวสำคัญก็คือความโลภความโกรธหรือความหลงนั่นแหละ เราจะพูดให้ชัดเข้ามาอีกนิดหนึ่งกิเลสคือความอยาก ความอยากคือตัวกิเลส กิเลสตัวนี้อยู่ที่ ตัวรู้ อยู่ที่ใจ ตัวรู้กับใจอันเดียวกัน ความอยากอยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่กาย ฉะนั้นความอยาก มีอยู่ในสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งบรรพชิตที่เป็นสมติสงฆ์นี้ด้วย คำว่าสมติสงฆ์หมายถึงเป็นพระที่ พระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งคณะสงฆ์ อย่างน้อย5 รูปขึ้นไป ได้มีการอุปสมบท แก่กุลบุตรที่มีศรัทธา แล้วก็อุปสมบทตามแบบวิธีการอุปสมบท ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ทุกประการ ก็คือเมื่อบวชเสร็จแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นสมติสงฆ์ นี่คือพระสงฆ์ ที่เป็นสมติ ความอยากมีอยู่ในพระสงฆ์ที่เป็นสมตินั้นด้วย ความอยากมีอยู่ในฆราวาสทุกท่านทุกคนด้วย ฉะนั้นเมื่อมีการอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นน้อยหรือมากก็ตามตั้งแต่2 รูปขึ้นไป ถ้าเป็นพระนะ ถ้าเป็นฆราวาสก็เช่นเดียวกันนะ เราสามารถที่จะเอาประโยชน์จากตรงนี้ไปปรับปรุงพัฒนาครอบครัวของตนให้มีความอยู่ผาสุกได้ เช่นเดียวกัน พระสงฆ์มีกิเลส คือความอยาก เป็นหลักของใจ ไปไหนไปด้วยกัน ขึ้นหัวขึ้นเขาลงห้วย นั่งรถนั่งเรือไปไหนๆก็ตามแหละตัวนี้มันจะมีอยู่ ในจิต ในใจ หรือในตัวรู้ของเรานี่โดยตลอด ถ้าอยู่ร่วมกันสองคนขึ้นไปมันก็จะมีความ ไม่ใช่ว่าจะอยู่แล้วมัน อยู่ด้วยกันด้วย สมัครสมานสามัคคีกัน 100% ก็ไม่ใช่ มันก็มีการว่ากล่าวตักเตือนกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระศาสนานี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้ภิกษุว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน ภิกษุใหม่เป็นผู้มาใหม่ในธรรมวินัยนี้ จะต้องเงี่ยหูฟัง ภิกษุผู้แก่กว่าแนะนำบอกกล่าว ในส่วนของธรรมก็ดีในส่วนของพระวินัยก็ดี สอนยากก็มี พ่อแม่อยู่ในบ้านก็สอนยาก โวยากปากเปียก <coughs> เพ้อตีพ่อตีแม่นั่นก็มี เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นเมื่อเข้ามาบวช แล้วก็ยังมีความอยากยังไม่มีการชำระอยู่สองคนขึ้นไปก็มักจะมีปัญหาซึ่งกันและกัน กิเลสคือความอยากมันมีอยู่อยากอะไร อย่างพระอยู่ด้วยกันก็อยากใหญ่ อยากใหญ่ก็หมายความว่าอยาก เป็นคนที่เด่น ในบรรดากับภิกษุทั้งหลาย แล้วก็มีอีโก้ คือถือทิฏฐิมานะว่าตนก็เป็นผู้ใหญ่ ไม่อยาก อยากไม่ให้คนอื่นแนะนำบอกกล่าว เพราะเราโตแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะสอนว่าเธอผู้บวชใหม่ผู้มาใหม่เธอจะต้องเรียนรู้ธรรมวินัย ธรรมเป็นข้อปฏิบัติให้เกิดความงาม แก่ตนเองและก็งามในพระศาสนาด้วย พระวินัยเป็นข้อห้าม เป็นข้อบัญญัติในเรื่องของการทำผิด จาก คำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติไว้ มีจำนวนถึง227สิกขาบทนะ เหล่านี้เป็นต้นคนบทใหม่ไม่รู้จะต้องมีการแนะนำบอกกล่าวกันอยู่ดังนั้นแหละ และพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็จะย้ำ บ่อยๆว่า พระศาสนาของเราจะเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยการบอกกล่าว ด้วยการแนะนำ เพราะว่าบุคคลที่เข้ามาบวชในพระศาสนานี้ต่างคนต่างมา มีสถานที่ที่มาไม่เหมือนกัน มีจารีตขนบ ในสังคม นั้นๆก็ไม่เหมือนกัน เมื่อเข้ามาบวชแล้วย่อมมีความแตกต่างในพฤติกรรมต่างๆนานา ฉะนั้นภิกษุที่มาในถิ่นต่างๆเหล่านั้น <coughs> มีธรรมวินัยเป็นเครื่องหล่อหลอม มีพระธรรมวินัยเป็นเครื่องหล่อหลอม ถ้าไม่รู้ธรรมวินัยการหล่อหลอมก็จะไม่มีการเกิดขึ้น ฉะนั้นธรรมวินัยจึงเป็นเครื่องมือ ในการหล่อหลอม ของภิกษุเหล่านั้นที่มาร่วมกันมีกษัตริย์บ้างมีแพทย์บ้างมีสูตรมีจันทาน ที่เข้ามาบวชฉะนั้นพื้นเพ ของภิกษุเหล่านั้น ไม่เหมือนกัน ทั้งแม้ตัวนี้ไม่เหมือนกันแล้วยังมีความอยาก เข้ามาผสมลงเข้าไปด้วย ก็เป็นเหตุให้เกิดความกระด้างกระเดื่องในกันและกัน ฉะนั้นธรรมวินัยจึงเป็นเครื่องมือในการกล่อมเกลา จิตใจของพระภิกษุทั้งหลาย ให้เกิดความมีความประพฤติปฏิบัติที่เป็นอันเดียวกัน มีการกระทำเป็นอันเดียวกัน พูดง่ายๆว่ามีทิฏฐิคือความเห็น เหมือนกันเรียกว่าทิฏฐิสามัญญตา มีศีลสมัญญตา มีความประพฤติเป็นอันเดียวกัน ใกล้เคียงกัน สามารถ อยู่ร่วมกันได้ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เป็นทิฏฐิสามัญญตาก็ตาม ที่เป็นศีลสมัญญตาก็ตาม เกิดขึ้นมีได้ด้วย ธรรมวินัยนี้ หมายความว่า จะต้องรู้ธรรมวินัย ถ้าเมื่อมีความรู้ในเรื่องของธรรมวินัย ก็จะมีทิฏฐิ เสมอกัน มีศีลเสมอกัน เรียกว่าทิฏฐิสมัญญตา ศีลสมัญญตา เป็นให้เกิดเป็นเหตุให้เกิดความสมัครสมาน สามัคคีปองดองในหมู่คณะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมีได้ด้วยการบอกกล่าวเท่านั้น ฉะนั้นในสถานที่ใดๆ ใน วัดใดๆก็ตาม หรือในสถานที่ใดๆก็ตามนะ ถ้ามีการบอกกล่าวกันด้วยเหตุและผล หนึ่งมีผู้บอกกล่าว สองมีผู้ฟัง แล้วก็สามมีผู้ปฏิบัติ ก็จะเกิดความงาม ในหมู่ในคณะนั้น จารีตขนบ ของพื้นเพ ในภิกษุทั้งหลายก็จะค่อยๆเจือจาง สลายไป ก็เลยเหลือแต่ภิกษุอยู่ในธรรมวินัย อันเดียวกันนี้ มีความประพฤติเป็นอันเดียวกัน มีความเห็นถูกต้อง ตามหลัก ความตามเหตุตามผลนั้นทุกประการ อย่างกรณีความเชื่อ ใน สถานที่ต่างๆที่ผู้เข้ามาบวชย่อมเก็บเอาความเชื่อ ที่เป็นพื้นฐานในพื้นเพ ของความเป็นของตนนำมาด้วย เชื่อนั่นเชื่อนี่อะไรต่างๆก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงด้วยหลักคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ความเชื่อต่างๆเหล่านั้นก็จะหายไป ความประพฤติในเรื่องของความเชื่อก็จะมีเป็นอันเดียวกัน คือทิฏฐิสามัญญตา เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อบาป เชื่อบุญ เชื่อความ นรกสวรรค์ นรกสวรรค์นี่เป็นเรื่องยากที่คนจะเชื่อเพราะมันมองไม่เห็น แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถที่จะนำมา เสนอหรือนำมาให้พวกเรารู้ได้ชัดเจนได้เพราะนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีอยู่ในปรโลกไม่ใช่โลกปัจจุบัน คนภาวนาจิตสงบ ก็จะเห็นพวกเหล่านี้ ถ้าคนไม่ภาวนาก็จะไม่เห็น แต่ก็อาศัยความเชื่อในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นหลัก ในการปฏิบัติ บางสิ่งบางอย่างมันมีอยู่ แต่พวกเรามองไม่เห็น ก็เลย ไม่มีหลักฐานในการที่จะนำความเชื่อนั้น ให้ชัดเจนขึ้นในเรื่องนั้น ฉะนั้น สิ่งจำเป็นที่สุดที่พวกเราควรจะตระหนักในเรื่องนี้ก็คือ คนสอนเป็นใคร อย่างนี้เป็นต้น และหลักคำสอนนั้น มันมีเหตุผล ที่พอที่จะ ยืนยันได้ไหมว่าการทำดีนั้นได้ดีจริงๆ การทำชั่วนั้นได้ชั่วจริงๆหรือเปล่า อะไรต่างๆนานาและก็อีกอย่างหนึ่งสวรรค์ที่ท่านบอกว่าภพอีกภพหนึ่งหลังจากการตายมีจริงหรือไม่ เหล่านี้เป็นต้น มันมีคนถาม นักปราชญ์ในครั้งก่อนๆก็มี ท่านก็จะสอนว่า ถามท่านก็สอนว่าเมื่อวานมีไหมล่ะ และพรุ่งนี้มีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็พอฟังได้แต่ว่าไม่ชัดเจน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนมาเป็นจำนวนมาก ในพระสุตตันตปิฎกท่านจะสอนในเรื่องของ อดีตความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราก่อนที่จะมาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย ในชาติอดีตท่านสั่งสมอะไรมาบ้าง ท่านก็จะนำมาสอน บางทีบางชาติท่านก็ทำความชั่ว บางชาติท่านก็ทำความดี เมื่อสั่งสมความดีในชาติใด หลังจากการตายท่านก็จะกล่าวว่า หลังจากการตายเราเข้าถึงสวรรค์ ท่านชาติใดท่านได้ทำความชั่วท่านก็บอกว่าหลังจากเรา ตายแล้วเราก็ไป รับ เราก็เข้าถึงนรก เป็น เวลาช้านาน ท่านก็จะพูดอย่างนี้ทุกเรื่องที่ท่านกล่าวถึง ชีวประวัติความเป็นมาของท่านในครั้งอดีต ถ้าจะพูดถึงว่ากล่าวมันก็กล่าวได้ พุทธเจ้าก็อาจจะกล่าวได้อย่างนี้แต่เพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะไปมองเห็นได้ไม่มีหลักฐานอะไร แต่ บุคคลที่กล่าวอย่างนี้ ก็หมายถึงบุคคลทั่วไปแต่บุคคลที่กล่าวอย่างนี้ โดย ไม่มีทางที่จะไปโกหกพูดง่ายๆบุคคลเช่นนี้ไม่ใช่บุคคลที่จะไปโกหกโลก ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ฉะนั้นตัวนี้เป็นหลักสำคัญเป็นหลักหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้ มีความเห็นตรงหรือไม่ตรงของภิกษุทั้งหลายที่อยู่ร่วมกัน ดังที่กล่าวมา แม้รวมถึงฆราวาสญาติโยมของพวกเราด้วย คำสอนใดๆขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นส่วนใดเป็นความจริงทั้งนั้น รู้ได้อย่างไรว่าเป็นความจริง สิ่งที่เราสามารถที่จะเข้าถึงได้ในหลักคำสอนนั้น เราก็จะเห็นความเป็นจริงอย่างนั้นอย่าง ไม่มีข้อกังขาใดๆอย่างกรณีของศีลห้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเมื่อ 2,500 กว่าปี สอน ไม่ใช่สอนแบบสเปะสปะ สอนแบบมีหลักการ หลักการนั้นก็คือองค์ประกอบของศีลห้ามีห้าข้อ ดังที่พวกเรารู้กันอยู่ แล้วในข้อห้านั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า เป็นความชั่ว ถ้าละเมิดเป็นความชั่ว ถ้าผู้ใดไม่ละเมิดเป็นความดี ทีนี้เราก็มาศึกษาดูว่าศีลห้าแต่ละข้อเป็นความดีอย่างนั้นหรือไม่ เป็นความชั่วอย่างนั้นหรือไม่ หมายความว่าถ้าเราละเลยไม่ใส่ใจ เราก็จะเป็นคนชั่วนี่หนึ่ง สองก็เป็นคนตัวเองเป็นคนชั่ว แล้วก็ความชั่วนั้นก็เป็น เหตุให้สังคมเดือดร้อน เหล่านี้เป็นต้นอันนี้ที่พวกเราสามารถที่จะมองได้อย่างนี้ อันนี้พูดให้ฟังพอเป็นสังเขปก็มีข้อคำสอนอื่นๆมากมายที่เราสามารถเข้าถึงได้ มีเยอะๆเยอะเลยนะที่เข้าไม่ถึงได้ก็คือปราภพปรา สัมปรายภพนั่นเอง เรื่องสวรรค์เรื่องนรกอย่างเงี้ยเขาไปถามตรงๆพระพุทธเจ้าจะไม่ตอบ เพราะว่า ตอบแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะไม่สามารถที่จะ ทำให้บุคคลที่ถามนั้นน่ะ เข้าใจได้ชัดเจนได้ อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเราเชื่อในการตรงนี้เราเข้าเชื่อเราต้องเชื่อในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าท่านรู้จริง รู้ จากความทุกข์รู้จากเหตุให้เกิดทุกข์รู้ถึงความดับทุกข์แล้วก็รู้ถึงความ รู้ถึงข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์บุคคลผู้ใดรู้สิ่งนี้ได้ก็เรียกว่ารู้รอบ รู้รอบในโลกสามโลกก็คือมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นหลักคำสอนถ้าเรา ศึกษาเรียนรู้หลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็จะเห็นความโดดเด่นในหลักคำสอนนั้นอย่างชัดเจน แล้วตรงไปตรงมาแล้วอยู่ในกรอบของเหตุและผลด้วย อันนี้ก็เป็นหลักการหนึ่งที่ทำให้ภิกษุทั้งหลายได้ยินได้ฟังในการบอกกล่าวของหมู่คณะของผู้มี พรรษา มากกว่าที่ท่านมีความรู้กว่าแนะนำบอกกล่าวภิกษุเหล่านั้นก็จะมีความเห็นในเรื่องของความเชื่อนี่ เป็นอันเดียวกันก็เรียกว่า ดิฏฐิสามัญญาตา มีข้อปฏิบัติเหมือนกันก็คือศีลศีลของพระมี227การที่จะรู้ศีลได้ ต้องเรียนรู้ศึกษาทำความเข้าใจ ในข้อนั้นๆให้เข้าใจ227นั้นนะ ถ้า มีความรู้แล้วอะไรอย่างนั้น บุคคลผู้นั้นมีความ ตั้งมั่นตั้งใจที่จะประพฤติตน ให้อยู่ในกรอบของธรรมวินัยนี้เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ก็คือความผาสุกของตนเองนี้ปัจจุบันนี้หนึ่ง สองเพื่อเป็นบุญให้จิตคือทำสิ่งใดจิตจะสะสมความ ประพฤติปฏิบัติของตนนั้นไว้จนเป็นนิสัยจนเป็นอุปนิสัยเป็นต้น อันนี้ก็คือ ถ้า เรียนรู้สิ่งนั้นได้รับการบอกเอาสิ่งนั้นก็จะมีข้อปฏิบัติเหมือนกัน ฉะนั้นการนั้นว่ากล่าวตักเตือนจึงเป็นหลักสำคัญเมื่อวันเช่นนี้เวียนบรรจบครบรอบมาแต่ละปี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราก็อนุญาตให้ภิกษุปวาราซึ่งกันและกันคำว่าปวารณาหมายความว่า เปิดใจให้แก่กันและกัน ว่า ผมขอภาวนาต่อท่าน ทั้งหลาย อย่างพวกเราอย่างวัดเรานี่มีอยู่9รูปอยู่จำพรรษา9รูป ก็จะภาวนาว่า ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ว่า กับผมขอภาวนาแก่ท่านทั้งหลายว่า ขอให้ท่าน แนะนำบอกกล่าวกับผม ในส่วนของธรรมก็ดีในส่วนของพระวินัยก็ดี ถ้าท่านแนะนำบอกกล่าวด้วยเจตนาที่มีความ เขาเรียกว่าเมตตา แนะนำบอกกล่าวด้วยความเมตตา ไม่ใช่แนะนำบอกกล่าวด้วยความ มันมีบางคนก็ยกตนข่มท่าน เอาความรู้ว่าตนรู้แล้วก็ข่ม คนอื่น อันนี้กิริยาแสดงออกทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี <coughs> ก็จะมีแตกต่างกัน สิ่งนี้แหละเป็นเหตุให้เกิดความกระทบกระทั่งกัน ฉะนั้นคนสอนต้องรู้จักมารยาทคนฟังก็ต้องมีมารยาทในการฟัง ก็จะไม่เกิดปัญหา เพราะอะไร เพราะต่างคนต่าง ทำหน้าที่ของตน หน้าที่ของตนในที่นี้ก็คือเราอย่างเราเป็นครูบาอาจารย์ เราก็ต้องแนะนำบอกกล่าวอย่างแน่นอนอยู่แล้วถ้าเห็นตรงไหนไม่เรียบร้อยก็จะแนะนำบอกกล่าวยกเอาธรรมบ้างยกเอาธรรมวินัยพระวินัยบ้าง มาเป็นหลักในการสอนบางทีก็สอนไม่ได้ยกธรรมวินัยหรอกเอาจารีตขนบ ของสังคม ที่มีอยู่แล้วมาสอนก็มีบางทีไม่ได้ ลึกซึ้งลงไปถึงธรรมวินัยก็มีอย่างนี้เป็นต้นก็สอนกันอย่างนี้ เมื่อมีการสอนกันคนมีกิเลสมีความอยากอยู่ในใจก็พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง บางทีก็เกิด ตีชกกันก็มีนะพระเนี่ยนะ เพราะไม่ลงรอยกันก็มีในครั้งก่อน มีหมู่คณะพูดให้ฟังในครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั่นแหละบางทีพระเรานี่ ก็มาจากในที่ต่างๆที่ว่าเนี่ย ไม่ปลงใจที่จะฟังการแนะนำบอกกล่าวก็เลยเกิดปัญหาถกเถียงกันแล้วก็ลง วางมวยกันก็มีนะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นวันจบครบรอบมา ต่างๆที่ผ่านมา3 เดือนมาวันนี้ก็จะภาวนากันว่า สิ่งใดที่กับผมประมาทพลาดพลั้งต่อครูบาอาจารย์ต่อหมู่ต่อคณะผมก็จะไม่ถือโทษโกรธท่านทั้งหลาย แล้วต่อไปข้างหน้า ก็เปิดโอกาสให้ครูบาอาจารย์หมู่คณะแนะนำบอกกล่าวผมได้ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นส่วนธรรมวินัยลึกซึ้งไม่ลึกซึ้ง ต่างๆก็ให้ท่านสอนผมได้ทุกเมื่อ ผมจะไม่โกรธผมจะไม่ถือโกรธ ผมจะรับฟังและนำไปปรับปรุงตนเพื่อความสุขความจำเริญแก่ตนเพื่อความอยู่ผาสุขของหมู่คณะในอาวาสนี้เพื่อความงามของพระศาสนาสืบต่อไป อันนี้เป็นคำที่เราจะกล่าวในตอนเย็นวันนี้ นี่เป็นเรื่องของพระเรื่องของฆราวาสก็เช่นเดียวกันที่ว่าอยู่กันสองคนก็ต้อง มีถูกใจกันบ้างไม่ถูกใจกันบ้างเพราะว่าจิตใจมา เป็นคนละตัวเป็นคนละดวงอ่ะเป็นคนละ นิสัยต่างๆนานาไม่เหมือนกันนั่นแหละก็ต้องมีความกระทบกระทั่งกันบ้างแหละพวกเราก็ถือโอกาสนี้ ให้โอกาส ซึ่งกันและกันด้วยการภาวนา ภาวนาก็หมายถึงว่าเท่า สิ่งที่แล้วก็แล้วไปเด้อ ต่างๆนานาที่ผิดพลาดเมื่อว่านี่ค่อยเสียงเจ้า เมื่อก่อนนี่ค่อย อยากให้เจ้า เจ้าว่าค่อยเฮ็ด กับเขามันเข้ม ค่อยเครียด เศร้าเศร้าบัดนี้ก็บ่ถือโกรธดอกจังซี่นะ สิ่งที่ไม่ออกเขาเครียดมากที่สุดคือเรื่องไปทวงอาหารเขา พระนี่บ่ได้กินมาหลายคนแล้วได้ ทวงเฮ้ยมันคือจางแท้พ่อ เมื่อหลังบ่ได้กินเนี่ยบ่เฮ็ดมาให้ได้ ย่านไปว่าจางอีก แต่ผู้ฟังก็บ่คิดว่าสิแก้ได้ล่ะ จังซี่ก็มีได้ บ่เฮ็ดซะเลยดีกว่าเป็นต้น เรานี่เราจะต้องมาภาวนาซึ่งกันและกัน ฉะนั้นมื้อนี้ก็ถือโอกาสนั่นแหละ พวกเราก็ถือโอกาสภาวนาในกันและกันเฮาอยู่สามีภรรยา เฮาก็ อันใดน้อที่มันผิดพลาดก็มาคุยกัน ผู้นั้นผิดอันนั้นผู้นี้ผิดอันนี้บาดนี้เฮาก็จะฟังกันฟังเหตุฟังผลซึ่งกันและกัน มีความสุขขุมในการได้ยินได้ฟัง มีสุขมีการสุขมีความสุขขุมในพฤติกรรม ของกันและกันนี่สองอย่าง พฤติกรรมกับการเว้าก็เรียกว่าวาจามีสองอย่างส่วนใจนั้นมองบ่เห็นกันนี่ล่ะ มองเห็นแต่พฤติกรรมที่ออกมาจากใจมองเห็นแต่วาจาที่ออกมาจากใจ บางเทื่อมื้อนี้เราอาจจะประมวล ถือโอกาสเอาวันภาวนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติให้แก่ภิกษุทั้งหลายเนี่ย มาแก้ไขตนเอง เพื่อความอยู่ผาสุขของครอบครัวความระหองระแหงก็จะบ่เกิดขึ้นถ้ามันจะเกิดขึ้นมาใหม่ เอ้าเฮาก็ภาวนาอะไรเด้ ข่อยกับเจ้าภาวนากันเรียบร้อยแล้วเด้ล่ะ ก็บ่ควรสิโกรธกัน เศร้าโกรธเด้อเท้าจังสันจังสี่ อันนี้มันก็จะเว้าจังสี่ความโกรธก็จะผ่อนลง ทำให้เกิดการเข้าใจกันดีขึ้น อันนี้คือประโยชน์จากการปวารณา ในส่วนของพระก็ดีในส่วนของฆราวาสก็ตาม ฉะนั้นการแสดงธรรมีกถาในวันนี้เห็นว่าควรแก่กาลเวลา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการเทอญ